ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel วันนี้เนี่ยเรายังอยู่กับเมนูกุ้ง ล็อบสเตอร์ นะครับซึ่งต้องบอกว่าเมนูกุ้ง ล็อบสเตอร์ เนี่ยมีความแบบอร่อยนะครับสำหรับใครที่ชอบกินชีสนะครับต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับซึ่งเมนูที่ผมจะทำวันนี้ก็คือเมนูกุ้ง ล็อบสเตอร์อบชีสนะครับทำง่ายมากๆแต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ผมทำเมนูอะไรหรือว่าอยากให้ผมบอกเทคนิคในการเข้าครัวอะไรนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็นะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับค้นหาสูตรอาหารไม่เจอหรือว่ามีปัญหาในการเข้าครัวนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของตัวกุ้ง ล็อบสเตอร์อบชีสนะครับตัวแรกนะครับแน่นอนนะครับที่เราต้องเตรียมนะครับก็จะเป็นตัวเนื้อกุ้ง ล็อบสเตอร์นะครับวันนี้ผมหั่นเอ่อเป็นชิ้นๆเรียบร้อยนะครับส่วนตัวกล้ามเนี่ยผมก็จะแยกไว้นะครับเดี๋ยวจะเอาไว้ตกแต่งจานนะครับส่วนตัวเนื้อเนี่ยก็หั่นตามขนาดที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะหั่นเป็นชิ้นแบบอื่นอันนี้ก็แล้วแต่นะครับส่วนตัวผมจะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปยัดใส่ในตัวกุ้งอีกทีแล้วก็นำไปอบเพื่อความสวยงามนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเปลือกกุ้ง ล็อบสเตอร์ นะครับวันนี้ผม นำตัวหลังกุ้งกับตัวหัวเนี่ยแล้วก็เอาข้างในออกให้หมดนะครับเพื่อเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อใส่นะครับแล้วก็นำไปอบนะครับ แล้วก็วิธีนี้เนี่ยก็จะทำให้ตัว กุ้ง ล็อบสเตอร์อบชีสของเราเนี่ยมีความน่ากินแล้วก็ดูน่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นเนยนะครับวันนี้ผมเลือกใช้เป็นเนยจืดนะครับเพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็ความมันนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นกระเทียมสับนะครับตัวนี้เนี่ยก็สับไม่ต้องละเอียดมากนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปผัดกับเนยเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเกลือครับวันนี้ผมเลือกใช้เป็นเกลือเม็ดใหญ่นะครับ เพื่อรสชาติที่กลมกล่อมแล้วก็อร่อยมากกว่าเกลือเม็ดเล็กนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีนะครับก็ใช้เป็นเกลือเม็ดเล็กได้เหมือนกันนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นพริกไทยป่นนะครับน้ำมันมะกอกครับตัวนี้ก็ใส่เล็กน้อยนะครับเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะครับแล้วก็ความมันเงานะครับสุดท้ายนะครับก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือชีสนะครับวันนี้ผมเลือกใช้เป็น มอสซาเรลล่าชีสนะครับที่ขูดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเอาไปโรยแล้วก็ไปอบเนี่ยจะได้กลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ความยืดแล้วก็อร่อยมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวกุ้ง ล็อบสเตอร์อบชีสนะครับ เริ่มจากตั้งกระทะนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ จากนั้นผมจะใส่เนยจืดลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำมันมะกอกนะครับ อีกนิดหน่อยนะครับ หนึ่ง หนึ่งช้อนชานะครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะครับ สำหรับใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่กันนะครับ พอเนยเริ่มละลายนะครับ ผมจะใส่ตัวกระเทียมที่เราสับไว้ลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็ผัดจนมันมีกลิ่นหอมนะครับ พอกระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอมนะครับ ผมจะใส่ตัวเนื้อกุ้ง ล็อบสเตอร์นะครับ ที่เราแกะไว้ลงไปเลยนะครับ นี่ก็ผัดให้ทุกอย่างมันเข้ากันนะครับ ให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ จากนั้นผมก็จะใส่พริกไทยลงไปเล็กน้อยนะครับ อันนี้ตัวเกลือเนี่ยให้ชิมก่อนนะครับ บางทีถ้าตัวเนื้อกุ้งมันมีรสชาติเค็มอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องใส่เกลือนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไม่ใส่นะครับ เพราะว่าตัวเนื้อกุ้งมันมีรสชาติเค็มอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ผัดแค่นี้พอนะครับ ให้มันแค่พอร้อนนะครับ ไม่ต้องผัดให้มันสุกมากครับ แล้วก็ปิดไฟแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่ตัวกุ้งแล้วก็โรยชีสอบกันเลยนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ตัวหลังกุ้งนะครับ ที่เราแกะเนื้อไปแล้วนะครับ ให้เรานำตัวกุ้งที่เราผัดไว้เมื่อกี้นะครับ มาเลยนะครับ จากนั้นผมก็จะนำใส่ไปในหลังกุ้งเลยนะครับ แบบนี้
พี่ปิดเฟรมปะ
ใส่ให้มันพูนๆแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามัน เป็นอย่างนี้ครับก็หาช้อนนะครับมา เป็นตัวช่วยมันนิดนึงประคองมันไว้นะครับ หรือว่าซ่อมก็ได้ จากนั้นนะครับก็ให้เรา โรยชีสนะครับ ชอบมากชอบน้อยนี่ก็ แล้วแต่เลยนะครับ นี่ผมจะโรยลงไปเยอะๆเลยนะครับ ก็พอจัดได้แบบนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเรานำไปเข้าอบเลยนะครับ ใช้ไฟแรงๆนะครับ หรือใครมีหัวทอสก็ทอสให้ชีสมาละลายนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับกุ้ง ล็อบสเตอร์อบชีสนะครับ อันนี้ออกมาร้อนๆนะครับต้องบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเดี๋ยวเรามาลอง ชิมกันดูนะครับว่า มันจะยืดไหม อืม ยืดมาก นี่ คือ ยังไงเนี่ย ไม่ต้องชิมก็รู้นะครับว่าอร่อยมาก แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปทำดูนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ